คู่เหรียญรัชกาลที่ห้าของหลวงพ่อเกษมนะครับผม <laughs> หันไปคนละทิศคนละทางนะครับแต่เป็นเหรียญปีเดียวกันนะครับเป็นเหรียญปีสามห้าเหมือนกันนะครับแต่พิมพ์นั้นจะต่างกันนะครับส่วนเหรียญนี้จะเป็นขอบสตางค์อันนี้จะเป็นขอบตัดธรรมดานะครับเพื่อนๆเห็นไหม ขอบตัดกับขอบสตางค์นะครับผมแล้วก็หันพระพักไปทางซ้ายและขวาสลับกันนะครับอ่าเป็นของหลวงพ่อเกษมปลุกเสกทั้งคู่นะครับเหรียญนี้จะมีขนาดค่อนข้างหนากว่านะครับเพื่อนๆนี่แต่ผิวนี่สูสีเลยนะครับผิวนี่สูสีเหรียญบนจะได้ความสวยแบบ จะได้ความสวยเต็มกว่านะครับผมส่วนเหรียญล่างเนี่ยลักษณะผิวเขาจะมีแบบ อ่าเนี่ยเนี่ยเปิดเปิดนิดนิดนึงแต่เหรียญบนนี่คือผิวเขาจะเต็มนะครับผิวเขาจะเต็มกว่าทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ แต่ว่าธรรมชาติเหรียญนี่โอเคเลยสวยคมชัดทั้งคู่นะครับ นี่แต่ว่าเหรียญนี้เขาจะหนาหน่อยนะครับขอบเขาจะเป็นขอบสตางค์นะครับเหรียญนี้จะบางกว่านะครับบางกว่านิดนึงนะครับจากการผลิตนะครับเป็นแบบพิมพ์ผลิตเห็นไหมครับลวดลายต่างๆคมชัดเลยนี่เหรียญนี้ต่อโค้ดด้านหลังนะครับผมส่วนเหรียญนี้ต่อโค้ดด้านหน้านะครับ เป็นคนละรุ่นแต่สร้างในปีเดียวกันนะครับนี่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับเหรียญนี้ก็ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับผมเทิดพระเกียรตินะครับ อ่าเทิดพระเกียรติรห้านะครับผมหลังครุฑเอ้ยหลังยันนะครับ ส่วนเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญพ่อเกษมเหมือนกันนี่จะมีชื่อหลวงพ่อเกษมปลุกเสกอยู่ตรงด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับนี่ประพักสวยงามคนละแบบคนละสไตล์นะครับก็มีมาสองเหรียญทองแดงผิวไฟขนาดขนาดนี้น่าจะเท่ากันนะครับเพื่อนๆขนาดเท่ากัน แต่ผมไม่ได้วัดแน่นอนว่ากี่เซนแต่ดูจากสายตาประเมินจากสายตาแล้วน่าจะประมาณสามเซนนะครับเพื่อนๆอ่าสามเซนน่าจะได้นะครับผม สามเซนน่าจะได้คู่นี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ หลวงพ่อเกษมช่วงนี้มีมีเข้ามาหรือเจอเข้ามาก็ต้องเก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่า แต่ก่อนเนี่ย เช่าหารุ่นย่อยๆกันนะครับหลักสิบนะครับรุ่นย่อยๆก็คือรุ่นท้ายๆรุ่นแบบบล็อกกระสาบบล็อกอะไรเงี้ยปัจจุบันนี้เพื่อนๆโอ้โห นะครับขึ้นไปกี่เท่าอ่ะ หกเท่าเจ็ดเท่าตัวนะครับผมเออบางรุ่นขึ้นไปแบบเป็นสิบเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ดีกว่าจะไป <coughs> ไปหาช่วงแบบแรงๆมันก็ไม่ไหวนะครับ ช่วงนี้พอสะสมได้ก็สะสมไปนะครับเพราะผมเชื่อว่าหลวงพ่อเกษมนี่จะขยาย ฐานนักสะสมออกไปเยอะมากนะครับในอนาคต นะครับ ในปีนี้แหละนะครับผมว่าไปได้อีกไกลนะครับผมไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าพระเครื่องหลวงพ่อเกษมนั้นไม่มีสร้างเพิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆก็คือจบแล้วนะครับผมต่างจากพระใหม่นะครับพระใหม่นี้ยังมีโอกาสที่จะสร้างอีกรุ่นขึ้นไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไหนจะ เจ้านู้นมาสร้างบ้างเจ้านี้มาสร้างบ้างนะครับผมมัน คือกำลังกำลังกำลังในการตามมันไม่ไหวนะเพื่อนๆนะเพราะว่าขีดจำกัดไม่มีนะครับแต่อย่างนี้คือสุดแล้วขีดจำกัดคือสุดแล้วไม่มีการสร้างเพิ่มแล้วถ้าสร้างเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นของเก๊แล้วนะครับผม อ่าอันนี้คือสุดสุดของท่านแล้วนะครับผม นี่นะครับที่พูดถึงใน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 รุ่นที่แบบแท้ทันท่านนะครับที่แท้ทันท่านเสกนะฮะ เออก็คือก็ตามรุ่นที่เราเห็นก็คือมีแค่นั้นเราเล่นหากันอยู่ก็แค่รุ่นที่หลวงพ่อสร้างไว้เท่านั้นเองนะครับผม อ่านี่ก็ฝากไว้นะครับหลวงพ่อเกษม